เลเซอร์ครั้งเดียวจะดีขึ้นไหม วัยรุ่น GenZ ผิวต้องดี เนียนใส ไม่มีสิว
ของน้องธันวาเคสนี้ก็เป็นเคสปัญหาวัยรุ่นทั่วไปก็คือ โอ้เคสนี้มีครบเลยนะครับก็คือจะมีปัญหาเรื่องสิวอุดตันแล้วก็ คงไปบีบไปแกะสิวก็เป็นรอยนะครับแล้วก็เป็นรอยแดง แล้วนี่น้องก็มีปัญหาเซ็บเดิร์มบริเวณรอบๆจมูกด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือน้องมีปัญหาด่างขาวบริเวณนี้นะครับซึ่งตรงนี้ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นโรคด่างขาวหรือเปล่าเพราะขอบเขตไม่ค่อยชัด แยกยากกับกากน้ำนมแต่ว่ามองดูแล้วเป็นมานานเนี่ย น่าจะเป็นด่างขาวมากกว่า ด่างขาวเราจะลองให้วิธีการยิงรักษาด้วยการใช้เลเซอร์ finescan ทั้งหมดเนี่ยการรักษาคือจะใช้เลเซอร์ finescan ยิงรักษาสิวแล้วก็แต้มหลุมแล้วก็ทำ subcision นะครับหนุ่มน้อย
ครับผม
แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะรักษาพวกรอยด่างนี้ไปด้วยทีเดียวนะ
ครับ
ตรงนี้ผมก็จะยิงด้วยเลเซอร์ V-beam ใช้เลเซอร์2ตัวนะน้องนะ
ครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูกัน เห็นไหม ได้อยู่ไหม
ครับ
เรายิงรักษารอยด่างเนี่ยนะลูกเราเชื่อว่าบางทีมันจะทำให้เม็ดสีพวกนี้มันกลับมาทำงานได้เหมือนปกตินะ รอยด่างมันเกิดจากเม็ดสีมันไม่ทำงาน ถ้าเรายิ่งไปตากแดดเม็ดสีมันจะเห็นชัดขึ้นนะ